Pas de soleil, pas de soleil, pas de soleil.
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะเข้าสู่ร้าน Champ Beauty Center ค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาแนะนำนะคะ เก้าอี้ซาลอนที่ใช้กันในร้านเสริมสวยของเราจะมีหลากหลายแบบหลากหลายสีเลยนะคะ วันนี้จะมาแนะนำในรุ่นของหนังสีดำ PVC อย่างดีนะคะ ตัวนี้ดีไซน์นะคะทางด้านข้างจะเย็บนะคะ เป็นตะเข็บเห็นชัดเจนสีขาวนะคะ แล้วก็จะมีดุมนะคะ สีขาวเช่นเดียวกันสเตนเลสอย่างดีค่ะ ตัวนี้ไม่เป็นสนิมแน่นอนนะคะ ในส่วนของหนัง PVC เกรดดีค่ะ ฟองน้ำของเราอัดเต็มแผ่นเลยนะคะ รับรองเลยค่ะว่าคุณจะใช้ยาวนานแค่ไหนนะคะ ฟองน้ำไม่มียุบอย่างแน่นอน สนใจลายนี้นะคะ สามารถสอบถามกับทางทีมงานได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหน้าร้านหรือว่า Inbox Facebook ทางไลน์เราก็มีบริการนะคะ หรือว่าถ้าสนใจมาดูที่ร้านของเราก็ได้นะคะ Champ Beauty Center ค่ะ